สวัสดีครับ ผมนาย Tanyawut Wongsakul นะครับ นิสิตครุศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวิชานี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมเลือกเรียนวิชานี้เพราะว่าผมเนี่ยกำลังมองหา Gen เอ็ด สักตัวหนึ่งที่จะมาทำให้ผมเนี่ยเก็บ Gen เอ็ด ครบ แล้วผมก็เลือก Gen เอ็ด ตัวนี้เพราะว่าเพื่อนๆที่มาเรียนด้วยเนี่ยก็สนใจ Gen เอ็ด ตัวนี้นะครับ จริงๆ Gen เอ็ด ตัวนี้เป็น Gen เอ็ด ที่พวกผมสนใจเพราะมันมีคำว่าชนบทแล้วก็นวัตกรรมนั่นเองครับ รู้สึกยังไงนะครับที่ได้เรียนวิชานี้นะครับ ก็รู้สึก มันเป็นวิชาที่มีลักษณะของการสอนนะครับที่แปลกใหม่แล้วก็ง่ายนะครับต่อการเรียนออนไลน์นะครับ และแถมยังทำให้นิสิตเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็นำความรู้นั้นเนี่ยมาเข้าวิธีในการตกตะกอนของอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอินโฟกราฟิก หรือแบบว่าการสรุปในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ ทุกๆการเรียนการสอนในแต่ละคาบเนี่ยจะมีการทำให้เราเนี่ยได้ตกตะกอนความรู้อยู่ทุกๆครั้งเลยครับ แล้วก็เราเรียนอะไรกันบ้างใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่นะครับหลักๆเราก็จะเรียนไปทางด้านเกี่ยวกับการรู้เริ่มแรกเลยครับ รู้จักรู้รู้จักตนเองก่อนนะครับ พอเรารู้จักตนเองปุ๊บก็พาเราไปรู้จักชุมชนนะครับ แล้วก็นำสิ่งที่เรารู้จากชุมชนเนี่ยรู้จักความเป็นสากลนะครับ เป็น global มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จักตนเองในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น My Life Story My Life Journey Info and อ่า My Influential People นะครับ หรือว่า My Guest Teacher นะครับ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมพวกนี้เราก็ทำทำทำในแต่ละคาบมาเรื่อยๆ แล้วก็นำมารวมกลายเป็นหนังสือหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ Storybook ของเรานะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตนเอง แล้วก็นึกย้อนคิดนะครับ ในสิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะครับ อายุ ยี่สิบ กว่าอะไรเงี้ยครับ ว่าอ๋อ เรามีลักษณะเด่นแบบนี้ บุคลิกแบบนี้ คนที่มีอิทธิพลต่อเราเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ใครบ้างที่มีอิทธิพลต่อเรานะครับ คุณครูในดวงใจของเราเป็นใคร เรื่องเด่นๆในวัยเด็กของเราที่เราชื่นชอบคือเรื่องอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เราได้นึกถึงแล้วก็ตกตะกอนเหมือนย้อนกลับไปคิดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้ปุ๊บ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับ My Self Capital นะครับ ว่าต้นทุนชีวิตของเรามีอะไรบ้าง ชุมชนของเรามีต้นทุนอะไรบ้างที่สามารถที่จะนำมาต่อยอดนะครับ มากยิ่งขึ้นได้นะครับ รวมไปถึง My Local Wisdom นะครับ พวกวัฒนธรรมสังคมที่เราได้อยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับพวกความรู้ทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับความรู้ด้านตรุษจีนนะครับ หรือว่าข้าวเหนียวมะม่วง ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ พวก ครับ มีทุ่งกุลาร้องไห้ แล้วก็ มีพวกกัญชานะครับ กัญชง แล้วก็โคกหนองนาโมเดล เป็นต้นนะครับ สิ่งที่จะฝากไว้ให้คิดนะครับ เกี่ยวกับน้องๆที่จะมาเรียนวิชานี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นวิชาที่ ทำให้เรานะครับมีการเพิ่มความรู้รอบตัวเนี่ยได้หลากหลายเลยครับ แล้วก็เป็นความรู้รอบตัวที่เด็กในกรุงเทพหรือว่าเด็กต่างจังหวัดบางคนด้วยซ้ำที่ไม่รู้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับชนบท แล้วก็นวัตกรรมนะครับ ที่จะต่อยอดพัฒนาชนบท ของเราได้นั่นเองนะครับ ก็อยากจะขอบคุณวิชา นี้นะครับที่ ทำให้ได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็เพิ่มความรู้ในคลังของสมองเนี่ยที่มากขึ้นรวมไปถึงความรู้ที่รอบตัวที่มากขึ้นด้วยนะครับ บางอย่างนะครับที่ได้เรียนไปแล้วก็มีความรู้อยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับ แต่พอได้มาเรียนรู้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้รู้มากไปมากขึ้นไปอีกนะครับ จากการที่เพื่อนๆเนี่ยได้หานะครับ แล้วก็เอามาทิ้งไว้ใน Padlet นะครับทำให้เราเนี่ยได้ผ่านตา อะไรที่มันสะดุดตาเราก็แวะเข้าไปอ่านนะครับ รวมไปถึงนำความรู้ในแต่ละครั้งเนี่ยมาทำอินโฟกราฟิกก็เหมือนนำความรู้ที่เรียนแต่ละครั้งเนี่ยมาตกตะกอนนั่นเองครับ ซึ่งเป็นวิชาสหะที่ดีมากวิชาหนึ่งเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะลงนะครับ ในเทอมหน้าก็ลงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ